สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องพระเรือนสายภูพานนะครับ ช่องที่จะนำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระเกจินะครับ วัตถุมงคลต่างๆนะครับ ก็จะมารีวิวมา แบ่งปันกันชมนะครับ วันนี้นะครับโอ้โห หลายท่านถามมาเหลือเกิน ช่องพระเรือนสายภูพานไม่เอาเจริญพรกลางมาเลยนะครับ โอ้โห เจริญพรกลางเนาะ ก็สร้างเยอะพอสมควรเนาะพี่เนาะ สร้างเยอะพอสมควร หลายๆคนก็ทักมาถาม เก็บดีไหมเจริญพรกลางก็ดีทุกรุ่นนะครับ พระของหลวงพ่อแต่ว่าเราจะเก็บยังไงให้มีมูลค่าด้วยนะครับไม่เพียงแค่เพียงความศรัทธาเนาะเพราะว่า อย่าลืมว่าถ้าพระของเรานั้นมีมูลค่านะครับ เวลาเราเดือดร้อนจริงๆนะครับ พระก็ช่วยได้นะ ผมก็หลายๆ ครั้งนะครับที่ พระเครื่องที่เราสะสมมาครับ เวลาเราร้อนเงินจริง ๆ หรือว่ามีความจำเป็นจริงๆนะครับ พระเครื่องก็ช่วยเราได้ บางคนอาจจะมองเขาว่าโอ้เก็บตรงไหนก็ได้ แต่ถ้าเราเก็บเหรียญที่มันมีมูลค่านะครับ ก็จะช่วยเราได้เยอะเลยนะ ผมบอกช่วยได้เยอะเลยนะ พอเราบางทีเราก็ลำบากเนาะมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เราอาจจะไม่คาดคิดหลายๆอย่างนะครับดังนั้นก็อันนี้คือหลักการเก็บนะครับ เจริญพรกลางก็ออกมาสักระยะแล้วเนาะ <laughs> จำนวนการสร้างก็โอ้โห เยอะพอสมควรนะ นี่คือใบรายการของเจริญพรกลางใช่ไหมครับ วันนี้นี่คือเจริญพรกลางนะครับ เจริญพร นี่ใบรายการนะ ถ้าให้ผมแนะนำเก็บผมก็ว่าอยู่โซน บนๆหน่อยนะ นี่เลยนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำเนื้อเงินลงยาแดงจีวรแบบนี้นะครับ เนื้อเงินเนื้อนวะแบบนี้นะครับ ก็โซนบนๆแบบนี้นะครับ ถ้าผมจะเก็บ แต่ตัวนี้ยังเอามายังหาไม่ได้เลยนะครับพี่ๆยังหาไม่ได้เลยนะครับ โซนที่แบบว่านะเพราะว่าบางเหรียญก็ ถูกใจบางทีก็ เอามาไม่ทันเขาบ้างนะครับผมไม่ได้จองนะรุ่นนี้ผมไม่ได้จองก็เลยนะครับ แต่ว่าก็อยากเก็บถ้าเก็บก็คงเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะหรือว่าเนื้อเงินลงยาแดงนะถ้าผมจะเก็บนะครับ ก็คงเป็นแค่2เนื้อนี้หรือว่าเอาแบบมาลุ้นแบ่งปันราคาเบาๆก็อาจจะมีมาบ้าง แต่วันนี้นะครับไปได้ชุดที่ถือว่า อาจจะไม่มีในใบรายการนะ ไม่มีในใบรายการนี้วันนี้ที่จะมาให้ชมนะครับนี่ไม่มีเนื้อในใบรายการนี้เลยนะครับก็คือเนื้อแบล็คโรเดียมเนาะเรียกว่าเนื้อแบล็คโรเดียมเป็นรายการพิเศษนะ รายการพิเศษนี่มีอยู่2เนื้อรุ่นนี้บางคนอาจจะยังไม่รู้นะนี่ครับรายการพิเศษมีอยู่2เนื้อนะครับเนื้อแรกนะครับลงยาฟินิกเนาะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับลงยาฟินิกสร้างอยู่3พิมพ์นะก็คือครึ่งองค์ขอบเรียบ เต็มองค์ขอบเรียบแล้วก็เต็มองค์ปล้องอ้อยนะครับนี่ครับ นี่เขาเรียกว่าลงยาฟินิกนะครับ นะครับนี่คือชุดพิเศษรายการพิเศษนะ หลายคนอาจจะไม่รู้นะว่ามีรายการนี้ด้วยตัวที่2ที่เป็นรายการพิเศษนะครับต่อพิเศษก็คือแบล็คโรเดียมนะเนื้อแบล็คโรเดียมนี่สร้างแค่2พิมพ์ถ้าแบล็คโรเดียมก็คือเป็นครึ่งองค์ปล้องอ้อยแล้วก็เต็มองค์ก็เป็นครึ่งปล้องอ้อย สร้าง 3,000 เหรียญเท่านั้นแบ่งอย่างละ 1,500 เหรียญนะครับ นะ โอ้โหนะครับ ตรงนี้นะนี่คือรายการพิเศษนะครับนี่ครับข้อมูลมาจากคุณกิตติเชียงรายนะครับขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่กิตติเชียงรายด้วยนะครับที่เอาข้อมูลในชุดเนื้อพิเศษตรงนี้รวบรวมมาให้เอามาแบ่งปันแล้วก็มาเผยแพร่บารมีขององค์หลวงพ่อนะครับตรงนี้เพื่อที่จะได้เป็นแนวทางในการเก็บและก็การบูชาพระเครื่องของหลวงพ่อพัฒน์รุ่นเจริญพรกลางนะครับ วันนี้นี่ครับผมเป็นรายการพิเศษนะผมไม่ใช่รายการ ตามใบรายการตรงนี้นะครับนะเผื่อไปหามาได้โอ้โหนะครับดังนั้นรายการที่เอามาให้ชมวันนี้นะครับอาจจะไม่มีในตรงนี้นะครับไม่มีใบรายการตรงนี้นะครับเรามาดูนะครับเรามาดูนี่คือ กล่องของเนื้อแบล็คโรเดียมนะครับจะเป็น น่าจะสีแตกต่างกันเนาะนี่คือกล่องของแบล็คโรเดียมนะครับ นี่นะครับจะเป็นกล่องยังซีลเดิมๆหมดนะแบล็คโรเดียมวันนี้ก็ราคาก็แรงนะเนื้อนี่เพราะว่าสร้างแค่ 3,000 องค์ใช่ไหมครับ ปล้องอ้อยครึ่งองค์แล้วก็ปล้องอ้อยเต็มองค์นะครับนี่ครับ NPD ทุกอย่างของแท้นะครับ ผมได้มาแค่4ลุ้นนะก็คือเราลุ้นได้แค่อะไรครับ ไม่เป็น ปล้องอ้อยครึ่งองค์ก็เต็มองค์แล้วก็เป็นเนื้อแบล็คโรเดียมทั้งหมดนะครับกล่องชุดนี้นะครับจะเป็นเนื้อแบล็คโรเดียมทั้งหมดนะดังนั้นโอ้โหหลายคนอาจจะไม่รู้นะว่ามีเนื้อตัวนี้ด้วยมีชุดพิเศษตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ไปหาชุดที่เรียกว่าสร้างน้อยมาเนาะดังนั้นก็ท่านใดสนใจเช่าหานะครับ ก็ติดต่อมาได้แต่วันนี้จะแกะโชว์สักหนึ่งกล่องเนาะผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนจะได้ตัวไหนนี้นะครับเป็นกล่องแท้ๆเลยนะครับผมได้มาแค่4องค์นะเพื่อที่จะเอามาทำคลิปตรงนี้นะครับเดี๋ยววันนี้จะ มาแกะเลยนะครับมันไม่ได้บอกเนาะไม่เหมือนเจริญพร2เนาะที่จะบอกว่า ตัวไหนเต็มองค์ครึ่งองค์เนาะอันนี้ต้องลุ้นอย่างเดียวใช่ไหมครับว่าเราจะได้ครึ่งองค์หรือว่าเต็มองค์นะครับ นี่นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบล็คโรเดียมนะครับเนื้อแบล็คโรเดียมจะออกสีดำๆทองๆเนาะ นี่นะครับจะมีแค่2พิมพ์นะครับก็คือ ครึ่งองค์ปล้องอ้อยแล้วก็เต็มองค์ปล้องอ้อยนะครับเฉพาะ เต็มองค์ปล้องอ้อยแยกออกมาติดหน้ากากเงินจำนวน9เหรียญสุ่มเลขโค้ด โดยจำนวนทั้งหมดอยู่ในลังลุ้นส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งเปิดประมูลในวันปลุกเสก นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นชุดพิเศษที่ผู้สร้างเขาจัดทำขึ้นมานะครับตรงนี้สำหรับเนื้อเงินลงยาฟินิกนะครับ นะหรือว่าผมอ่านออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้นะแต่วันนี้ผมมีแค่แบล็คโรเดียมนะเดี๋ยวผมจะแกะสักหนึ่งกล่องเนาะซีลเดิมๆทุกกล่องนะ ซีลเดิมๆทุกกล่องเดี๋ยวเอาสักกล่องของที่หนึ่งก็แล้วกันนะ นี่นะครับก่อนให้ดูนะ ยังซีลเดิมๆนะครับให้ดูก่อนนะ นี่นะครับกล่อง NP เดี๋ยวแกะเลยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าอยากจะได้ครึ่งองค์หรือว่าเต็มองค์นะ แต่ในใจนี่อยากได้ครึ่งองค์เนาะ ป้องอ้อยนะครับครึ่งองค์แบล็คโรเดียม นี่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับนี่นะครับ ซีลเดิมๆนะพี่นะซีลเดิมๆนะครับนี่ครับเจริญพรกลางนะครับ สร้างรูปเหมือนหลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนทานทหารอยู่ที่ นครสวรรค์นะดูกล่องก่อนเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันเนาะพี่เนาะ นี่นะครับจะได้ พิมพ์ไหนนะ ส่วนเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อแบล็คโรเดียมแน่นอนนะครับ ผมอยากได้สักครึ่งองค์เนาะ ถ้าจะดีนะครับ โอ้โหนี่คือด้านหลังนี่นะครับเนื้อแบล็คโรเดียมนะ เป็นแบบนี้นะพี่นะขออนุญาตซูมแป๊บนึงให้เห็นความสวยๆ โอ้โหนี่นะครับเนื้อแบล็คโรเดียมจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็เพิ่งได้มาเหรียญแรกนะก็เห็นหลายๆเกจิแล้วนะที่สร้างเนื้อนี้นะครับแบล็คโรเดียมเนี่ย นะครับบางเหรียญบางเกจินี่โหราคาแรงเลยนะเนื้อนี่ผมก็เพิ่งเห็นนะมันจะเป็นออกสีดำๆทองๆแบบนี้นะครับแบล็คโรเดียมนะเดี๋ยววันหลังจะไปหาข้อมูลนะว่าแบล็คโรเดียมมันคืออะไรนะวันนี้รีบทำคลิปนะครับ พอดีวันนี้รีบทำคลิปกันเลย นี่เลยนะครับแบล็คโรเดียมแล้วก็เป็นที่นิยมนะในยุคปัจจุบันเดี๋ยวเรามาลุ้นข้างหน้ากันนะครับ โอ้โหเป็นเต็มองค์นะครับไม่เป็นไรนะครับเต็มองค์ก็สวยเหมือนกันนะ นี่นะครับตอกพิเศษนะ ด้านหน้าจะตอกพิเศษตรงข้างล่างนะครับ นี่เลยนะครับตอกพิเศษข้างล่างตรงนี้นะครับ นี่ตอกพิเศษนะเดี๋ยวผมซูมอีกนิดนึงนะครับ ถุงซีลยังเดิมๆนะเห็นไหมครับนี่ครับ ถุงซีลนี่ยังเดิมๆเลยนะ เราขออนุญาตจับเหรียญขึ้นมานะครับ ก็สวยนะถุงซีลนี่ยังไม่แกะซีลนะครับนี่ครับ นี่เลยถุงพับนิดนึงนะครับ นี่นะครับมีการต่อโค้ดนะ ต่อโค้ดไว้ฝั่งขวามือนะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับอาจจะสะท้อนแสงไฟนิดนึงนะพอดีมันยังอยู่ในถุงซีลนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอกพิเศษด้านล่างนะต่อคำว่าพิเศษด้านล่างแล้วก็หมายเลขโค้ดนะครับ757นะครับตรงนี้สร้าง 3,000 องค์เนาะครึ่งเต็มองค์นี้ก็สร้าง 1,500 เหรียญนี่สวยนะพี่นะ เดี๋ยวขออนุญาตมัดแสงไฟด้วยนะพี่นะนี่ครับ นะครับ ยังถุงซีลเดิมๆนะครับจมูกร้อยนะครับตัวนี้ ไม่โดนเลยนะครับจมูกสวยๆนะ นี่จะออกสีทองๆดำๆนะ เนื้อแบล็คโรเดียมเนาะแบล็คโรเดียมนะครับพี่นะด้านหลังเราดูอีกทีในความสวยโอ้โหนี่ครับเมตตามหานิยม ก็ เป็นยันเลยนะครับตรงนี้แล้วก็มียันนะ วัดห้วยด้วน2564นะครับจังหวัดนครสวรรค์เนาะตรงนี้ ก็สวยๆนะครับขอบตัดต่างๆนะครับ อันนี้นะก็เป็นเนื้อหนึ่งที่เพิ่งได้รับความนิยมนะเพิ่งมาแรงนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 63 64 มาสำหรับเนื้อแบล็คโรเดียมนะครับก็หลายๆเกจิก็เริ่มมีเนื้อนี้เข้ามาเนื้อปีกเครื่องบินเนื้อแบล็คโรเดียมแบบนี้นะครับที่จะมีเริ่มเข้ามาที่จะแตกต่างจากเหรียญยุคเก่านะครับ ปลองออยต่างๆนะก็สวยๆนะพี่นะ นี่เลยแบล็คโรเดียมนะครับก็ท่านใดสนใจเช่าหาบูชานะครับก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับยังเหลืออีก นี่เลยนะพี่นะ3ลุ้นนะครับเหลืออีก3ลุ้นนะเผื่อใครสนใจไปลุ้นราคาก็ พอประมาณนะครับสำหรับเนื้อแบล็คโรเดียมคือเปิดยังไงก็ได้แบล็คโรเดียมแน่นอนนะครับเปิดยังไงก็ได้แบล็คโรเดียมแน่นอนเพียงแต่ว่าจะได้ครึ่งองค์ปล้องอ้อยหรือว่าเต็มองค์ปล้องอ้อยแค่นั้นเองนะครับย้ำนะครับดังนั้นก็ สนใจเช่าหาหรือใครสนใจเหรียญนี้เลยนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับตัวนี้ก็พร้อมแบ่งปันนะครับก็หลายคนก็ทักทายเข้ามาเรื่องของเจริญพรกลางเนาะก็คงเอามาแต่ว่าคงเอาเป็นเนื้อบนๆหน่อยดังที่ผมแจ้งไปนะครับก็คงเป็นเนื้อบนๆหน่อยครับที่จะเอาเข้ามาก็คงรับเข้ามาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรนะครับผมจะทิ้งไว้ในคลิปทุกคลิปอยู่แล้วนะครับแล้วก็แอดไลน์หรือว่าโทรมาคุยกันก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านสะดวกนะมีบริการเก็บปลายทางนะครับตรงนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชม คลิปของน้องในวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ